นะก็สำหรับความเคลื่อนไหวของรักษาการนายกนะครับพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณนะครับในวันนี้ก็เรียกว่ายังคงทำหน้าที่นายกอย่างเข้มแข็งนะครับโดยในช่วงเช้าครับที่ห้องรับรอง1ตึกบัญชาการ1ทำเนียบรัฐบาลนะครับนายณพินทรศรีสรรพางค์นะครับผู้ช่วยรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬานำคณะนักกีฬาทีมชาติไทยครับรวมถึงเจ้าหน้าที่เข้าร่วมการแข่งขันนะครับ
ครับ
The World Games 2022 ครั้งที่ 11 ณ เมืองเบอร์มิงแฮมประเทศสหรัฐอเมริกานะครับระหว่างวันที่ 7-17 นะครับกรกฎาคมที่ผ่านมาเข้าพบพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณนะครับในฐานะของประธานคณะกรรมการโอลิมปิกแห่งประเทศไทยในพระบรมราชูปถัมภ์นะครับภายหลังจากผลการแข่งขันรายการดังกล่าวประเทศไทยได้รับรางวัลชนะเลิศเหรียญทองจำนวน 4 เหรียญนะครับจากกีฬายูยิตสู2 เหรียญทองกีฬามวยไทยสมัครเล่นนะฮะ2 เหรียญทองได้รับรางวัลรองชนะเลิศนะครับเหรียญเงินนะ3 เหรียญจากกีฬามวยไทยสมัครเล่น 1 เหรียญและกีฬายูยิตสู2 เหรียญนะครับและได้เหรียญทองแดงอีก 2 เหรียญจากกีฬาเปตองนะครับพลเอกประวิตรก็ชื่นชมนักกีฬารวมไปถึงผู้ฝึกสอนและเจ้าหน้าที่ทุกคนนะครับที่ได้ทุ่มเทกำลังกายกำลังใจแล้วก็มีวินัยในการฝึกซ้อมจนกระทั่งสามารถเอาชนะการแข่งขันแล้วก็นำเหรียญรางวัลเนี่ยกลับมายังประเทศไทยให้พี่น้องชาวไทยเนี่ยได้มีความสุขแล้วก็ร่วมภาคภูมิใจทั้งประเทศเลยแล้วก็ขอให้หมั่นฝึกซ้อมให้เต็มความสามารถต่อไปนะครับ
ครับ ครับ
จากนั้นครับพลเอกประวิตรก็เปิดเผยกับสื่อมวลชนครับในหลายประเด็นเช่นกรณีของค่าเงินบาทที่แข็งตัวขึ้นนะครับบอกว่าเมื่อวานนี้เนี่ย ที่ประชุมคณะรัฐมนตรีได้กำชับกระทรวงคลังนะให้หารือกับธนาคารแห่งประเทศไทยให้เร่งแก้ไขไม่ให้ค่าเงินบาทอ่อนตัวมากกว่านี้โดยให้นายอาคมเติมพิทยาไพศิษฐ์ครับรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังไปคุยกับธนาคารแห่งประเทศไทยและก็หน่วยงานที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของการเงินว่าจะปล่อยให้ลอยตัวแบบนี้ไม่ได้ เรื่องการแปรผันค่าเงินต้องสั่งให้มันดีขึ้นซึ่งรัฐมนตรีนะครับของกระทรวงการคลังเนี่ยก็เร่งจะไปวางมาตรการและก็ดำเนินการให้ครบทุกมิติเพื่อให้ได้รับผลกระทบน้อยที่สุดและให้เกิดประโยชน์สูงสุดต่อประชาชนนะครับซึ่งก็ให้ความเห็นกับกระทรวงการคลังนะครับพยายามทำให้ค่าเงินบาทอยู่ที่35 บาทต่อดอลลาร์สหรัฐ แต่หากจะสูงกว่านี้ก็ต้องดูที่เหตุผลและภาวะการผันผวนของกลไกตลาดโลกเป็นปัจจัยสำคัญนะครับซึ่งท่านก็ได้กระชับให้กระทรวงการคลังเนี่ยดูแลอย่างรอบคอบที่สุดนะคุณก้อง
ครับ ครับก็เรื่องค่าเงินนี้ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่เพราะว่าผู้ส่งออกกับภาคเอกชนเนี่ยเขาก็มีความกังวลพี่โอ
ครับ
เพราะว่าไงไหมฮะเขาบอกว่าจะอ่อนค่าหรือแข็งค่าเขาไม่กลัวนะแต่เขาบอกว่าขอให้มันมีเสถียรภาพคือคุณจะอยู่37ก็37ยาว35
ครับ
35
ครับ
อย่าปรับขึ้นปรับลงจนเขาไม่สามารถโค้ดราคาแข่งขันได้
ไม่งั้นมันจะไปกระทบกับต้นทุนที่มันเปลี่ยนไปเปลี่ยนมาใช่ไหมครับ
ครับ ใช่ครับใช่ครับนะฮะขณะเดียวกันนะครับในส่วนอีกประเด็นนึงครับพลเอกประวิตรนะครับ มีการหารือในครม.เมื่อวานนี้นะครับคือเรื่องของกรอบวงเงินงบประมาณเพื่อใช้เป็นการค่าใช้จ่ายในการดำเนินการระงับข้อพิพาทระหว่างราชอาณาจักรไทยกับบริษัท King Gate Consolidation นะครับ Consolidate Limited นะครับปีงบประมาณ
ครับ
2560 ถึง 2564 นะครับอันนี้ก็คือเคสของเหมืองทองอัคราครับ
ครับคุณก้อง
ก็จากวงเงินที่731ล้านบาทครับเป็น796ล้านบาทนะครับตามที่กระทรวงอุตสาหกรรมเสนอนะครับนั่นถือเป็นการวางกรอบงบประมาณเพื่อดำเนินการนะครับซึ่งครม.มีการอนุมัติไว้ก่อนหน้านี้แล้วนะครับถือว่าเป็นเรื่องเก่าที่นำมาพูดคุยกันเพื่อสอบถามถึงความคืบหน้าในคดีนะครับโดยกระทรวงอุตสาหกรรมเนี่ยได้มีการติดตามอย่างใกล้ชิดและก็รายงานถึงผลการเบิกจ่ายงบประมาณในส่วนนี้นะครับไปใช้สำหรับการดำเนินการในการต่อสู้คดีนะครับอย่างไรก็ตามครับก่อนจะขึ้นรถจะออกจากทำเนียบครับพลเอกประวิตรนะฮะยังได้บอกว่านะครับขณะนี้รอทางคณะกรรมการการเลือกตั้งชี้แจงข้อปฏิบัติในการลงพื้นที่เพื่อเตรียมพร้อมในการเลือกตั้งนะครับซึ่งทางกกต.ขอเวลาอีก2วันครับถึงจะสามารถออกข้อระเบียบหรือคำชี้แนะเพื่อที่จะไม่ให้ผู้ที่จะลงสมัครหรือเตรียมการสมัครในพื้นที่ต่างๆทำผิดกฎหมายเลือกตั้งนะครับก็โดยทางกกต.ยืนยันนะฮะว่าจะชี้แจงโดยทำเป็นเอกสารเป็นลายลักษณ์อักษรครับส่วนการลงพื้นที่ต่างๆที่ผ่านมาที่มีกันทั้งลงในฐานะรักษาการนายกนะครับในการตรวจราชการแผ่นดินหรือว่าลงในนามของหัวหน้าพรรคพลังประชารัฐซึ่งมีกฎระเบียบของกกต.ที่แตกต่างกันนั้นจึงต้องรอหลักเกณฑ์และข้อปฏิบัติให้แน่ชัดนะครับเพราะว่ามีผู้ที่จะสมัครในพื้นที่ต่างๆก็ยังไม่เข้าใจกฎระเบียบแล้วก็ข้อกฎหมายของกกต.ที่จะออกมาครับจึงทำให้หลายคนอาจเสียโอกาสในการลงพื้นที่ได้นะครับทางกกต.เองก็จะยืนยันว่าจะเร่งทำเอกสารโดยเร็วที่สุดครับ
ครับ